สวัสดีครับ ผมต้นฮัก กกอกนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับทุกทุกท่าน
ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ชาวบ้าน กุดโค้งกุดหวายบ่ครับ โค้งกุดหวายปลูกหวายหลายบ่ครับ ได้บ่ครับหวายมานี่ โอ้ สิบ่ได้มาซอยปลูกบ่ครับ อืมโอ้ได้สิจ้างไถดินเนาะ ได้สิจ้างคนปลูกอีก ครับ อ่าน ถามหาหวายพยายามให้ผมร้องเพลงแต่บัดนี้ เมื่อกี้ก็ห้องครับอยู่บ้านเมื่อกี้ก็ห้องครับ ห้องไห้เสร็จแล้วก็ได้ห้องเพลงเสร็จแล้ว แต่ข้อแบบนี้ล่ะไม่เห็นความลำบากสิแล้วครับ นะ ก็เลยใส่แว่นดำลงมารอบนี้ นะปิดบังไปจักหน่อย ครับ แต่ละผู้นำไปใส่แล้ว ผู้นำชุมชนรอๆเมื่อกี้นะครับอ๋อโอ้ ผู้ใหญ่บ้านก็จะไม่ยังหนุ่มเนาะเพิ่นมีแฟนหรือเปล่าครับ ผู้ใหญ่บ้านมีแฟนหรือเปล่าครับ โอ้ผู้สิบ่เหลือแล้วหน้าตาดีปานนี้ นะ อย่าจงไว้เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดแนวเนาะ <laughs> นะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มารอให้การต้อนรับนะครับทีมงานลุงพลป้าแตน แล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับ ก็เป็น กำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านเฮานะครับ สู่ต่อไปนะครับน้ำลด น้ำลดมดกินปลาบ่เพิ่นว่า ปลาน้ำมาเลยครับ
ปลากิน
ขนของขึ้นบ้านเพิ่นว่า
ไม่ใช่
ขนของหนีน้ำซะแล้ว ขนบ่ทันมันก็ท่วมแม่นบ่ครับ หวายขุดบ่ทันเนาะยาย ถ้าขุดทันสิขุดบ่ครับ ขุดหวายหนีน้ำ บ่ไหวดอกผมว่าน้ำมันสิปักมือ น้ำหวายหลายเถอะ เป็นหยังบัดนี้ มารับน้ำบ่ อ๋อ นะก็เฝ้าบ้านดีได้ครับ ก็ ดีใจครับที่ได้มาเห็นนะครับชาวบ้าน ที่ได้รับความเดือดร้อน นะลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่บ้านกกอกก็เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลาครับ คอยติดตามข่าวว่าเออเมื่อใดน้ำมันสิลด เมื่อใดนะครับเรื่อง ที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมันจะได้ผ่านไปนะครับ นะ วันนี้ลุงพลป้าแตนก็นำสิ่งของเล็กๆน้อยๆมาให้นะครับก็มี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทั่วโลกเลยที่เพิ่นแนมเห็น เพิ่นก็เลยให้ลุงพลป้าแตน เป็นสะพานบุญ เอาสิ่งของมามอบให้ที่บ้านเฮา ลุงพลป้าแตนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ สำหรับชาวบ้านโป่งนะครับ ก็ มีทั้งหมดร้อยครัวเรือนนะครับแต่ลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับ ก็ให้มาเกินหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับลุงพลและทีมงานของ ป้าแตนนะครับและยูทูบเบอร์นะครับทุกท่านนะครับ ที่ได้มอบสิ่งของให้ชาวบ้านโป่งของเรานะครับขอขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่พูดนิดนึงอันนี้ผู้ใหญ่บ้านบ้านผมด้วยเนี่ยรอผมหมู่ได้ครับมาเนี่ย
เออ อืม
ครับสวัสดีครับนะครับผมก็ นะครับก็ขอแนะนำ ตัวนะครับผมนะครับนายนิ่มนะครับเงินนามนะครับผู้ใหญ่บ้านกกอกครับ วันนี้นะครับก็รู้สึกนะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับได้มาร่วมทำบุญนะครับ มอบสิ่งของบรรเทา บรรเทาทุกข์นะครับให้กับ ชาวบ้านนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับพร้อมกับคณะนะครับยูทูบเบอร์ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับสายบุญทั่ว โลกนะครับ นะครับในวันนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับของผมนะครับที่ร่วมเดินทางนะครับนอกจากภารกิจของ ผมก็มีนะครับนอกจาก วันนี้ว่างนะครับก็เลยได้มีโอกาสนะครับร่วมทำบุญนะครับ กับลุงพลป้าแตนและก็ทีมยูทูบเบอร์แล้วก็สายบุญจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับผมนะครับก็ ขอพบปะกับพี่น้องนะครับบ้าน นะครับบ้านบุงหวาย โค้งกุดหวายนะครับเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ก็ ที่ลืมไม่ได้นะครับ ผู้ที่ อยู่เบื้องหลังนะครับ ในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ชามาริพีสนะครับ ลูทีนแซดบายมั่งมี ชามาริพีสบายคุณรัชนีแล้วก็ พีทีสกินนะครับของบริษัทมนต์โอมโฮมซับนะครับที่เป็นบริษัทน้องใหม่นะครับของลุงพลป้าแตน ก็มีผลิตภัณฑ์ ของบริษัท เป็นครีมบำรุงผิวหน้าแล้วก็เซรั่มนะครับ สังเกตเสื้อเขียวๆนะครับเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของป้าแตนกับลุงพลนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของกาแฟกกอกนะครับวันนี้ไม่ได้มาด้วยแต่ ทุกคนก็ส่งกำลังใจนะครับมามอบให้นะครับ ขอบคุณนะครับคู่หู ปริยานะครับที่เป็นธุระแล้วก็ดูลงพื้นที่นะครับก่อนที่เราจะนำสิ่งของต่างๆมาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ก็
นะครับก็
ขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
นะครับก็เป็นมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับผม
ขอบพระคุณครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม
เราเราไปช่วยบ้านอื่นต่อนะครับอีกหลายหมู่บ้านขอบคุณผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
ครับ นะครับผมคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้
ผมกลับด้วยครับบัดนี้นะ
อ่าคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ขันใจผมมาปลูกไว้ซอยบอกเด้อโทรไปเด้อ ครับ